อัปเกรดระบบ NAS ภายในบ้านเป็น สิบ จี กับ Synology ดี เอส เก้าสองสาม Plus และแน่นอนครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Synology แต่ก่อนอื่นมาเล่าให้ฟังกันก่อนว่าไอ้ หนึ่ง จี สิบ จี มันคืออะไรนะครับ คือมันคือหนึ่ง กิกะบิตกับ สิบ กิกะบิตนั่นแหละครับ ไอ้พอร์ตแลนที่เราใช้ต่อคอมกันปกติเนี่ยเราเตอร์ทั่วไป สวิตช์ทั่วไปความเร็วมันเป็นหนึ่งกิกะบิตนะครับ แต่วันเนี้ยผมจะมาอัปเกรดให้มันเร็วกว่าเดิมครับ ให้มันเป็นความเร็ว สิบ กิกะบิตนั่นเอง แล้วถามว่ามันดีกว่ายังไงนะครับหนึ่งกิกะบิตเนี่ยเวลาเราโอนไฟล์จาก NAS จากอะไรพวกนี้มันจะได้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย เมกะไบต์นิดๆ แต่ถ้า สิบ กิกะบิตเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าเร็วขึ้น สิบ เท่าอะครับ ก็คือประมาณหนึ่งกิกะไบต์ต่อวินาทีครับ ถ้าตีเลขกลมๆมานะ ก็เร็วขึ้นง่ายๆนะ แต่ถามว่าหนึ่งกิกมีปัญหาอะไรไหม ผมตอบเลยว่าไม่ครับ ไม่ยกเว้นความใจร้อนของผมที่แบบว่าอยากจะให้มันก๊อปไฟล์เร็วกว่าเดิมนะ ทีนี้มาดูระบบเดิมในบ้านของผมกันดีกว่าว่าผมใช้อะไรอยู่บ้างที่เป็นหนึ่งกิกะบิตของเดิมเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราเตอร์ เป็น MikroTik ซี ซี อาร์ นะครับ พอร์ตแลนหนึ่งกิกะบิต Switch MikroTik ซี อาร์ เอส พอร์ตแลนหนึ่งกิกะบิต NAS ตัวเดิมของผมคือตัวนี้นะครับ Synology ดี เอส สี่สองศูนย์ Plus ก็เป็น NAS สี่ bay ข้างในมีฮาร์ดดิสก์สี่ตัวนะครับ ก็เป็นพอร์ตหนึ่งกิกะบิตเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ใช้มาได้พอดีจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่ง Synology ส่งสิ่งนี้มาให้ผมนะครับ มันคือ ดี เอส เก้าสองสาม Plus เป็น NAS รุ่นใหม่ สี่ bay เหมือนเดิม ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen RAM สี่ กิก อะไรแบบนี้ ทีนี้มันไม่ได้ประเด็นสำคัญตรงนั้นครับ ประเด็นสำคัญของ NAS ตัวนี้ก็คือมันมีช่องที่สามารถใส่โมดูล สิบ กิกะบิตเข้าไปได้นั่นเองนะครับ คือตัว NAS เนี่ย หลังตัวมันซึ่งมันไม่มีรูปตรงนี้ก็ขึ้น insert เอานะ มันเป็นพอร์ตหนึ่งกิกะบิตเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อสิ่งนี้มาเพิ่มนะครับ นี่ มันคือ อี สิบ จี สองสอง ที หนึ่ง mini ผมก็อ่านจากหลังกล่องนั่นคือชื่อรุ่นของมันนะครับ มันเป็นโมดูลที่ใส่เพิ่มเข้าไปใน NAS เพื่อให้ NAS ตัวเนี้ยมันมีพอร์ต สิบ กิกะบิตครับ อ่ะ ตอนนี้ NAS เรามีพอร์ต สิบ กิกะบิตแล้วนะครับ แต่โมดูลตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้รองรับรุ่นนี้แค่รุ่นเดียวนะครับ มันมีรุ่นอื่นรองรับด้วย ก็ลองเข้าไปดูในเว็บ Synology ก็แล้วกัน ใส่เข้าไปแล้ว มีพอร์ต สิบ กิกะบิตแล้ว เรายังไม่ได้ความเร็ว สิบ กิกะบิตนะ เพราะว่าโดย NAS ปกติเนี่ย ข้างในเขาจะใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ย ปกติมันก็จะวิ่งได้ประมาณ ร้อย เมก ร้อยกว่าเมกแค่นั้นนะครับ เรามีพอร์ตที่ไว แต่ storage เราไม่ไวตามนะครับ ทีนี้ Synology เขาก็มีทางออกครับ ก็คือ เอส เอส ดี นะเขามี เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ที่เป็น พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราใส่ในคอมของเราเนี่ยแหละ ที่แบบว่าให้บูต Windows ลงเกมโหลดเกมอะไรไวขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ยเขาออกแบบมาสำหรับใส่ NAS โดยเฉพาะครับ ก็คือใส่เข้าไปใน NAS เครื่องนี้ ทำให้ NAS เครื่องนี้สามารถ read write ได้เร็วกว่าเดิมนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตอนท้ายว่ามันจะเร็วได้สักแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ NAS ของเราพร้อมแล้วสำหรับ Network สิบ จี นะครับ มี NAS มีพอร์ต มี storage ที่เร็วพอแล้วนะครับ NAS มันคือ Network Attached Storage ฮาร์ดดิสก์ต่อแลนผมพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ เราก็ต้องต่อเข้ากับระบบ network ที่มันเป็น สิบ กิกะบิตด้วยนั่นเองนะครับ แต่สวิตช์เดิมที่ผมมีสวิตช์ตัวนี้มันเป็นหนึ่งกิกะบิตถูกต้องไหมครับ ง่ายๆครับ ถ้าคุณบอกว่าอยากจะให้มันเป็น สิบ กิกะบิต คุณก็เปลี่ยนสวิตช์เป็น สิบ กิกะบิตครับ แต่ผมใช้ซื้อเพิ่มเอาเพราะว่าสวิตช์สิบ กิกะบิตมันแพงนะ ถ้าแบบว่าผมซื้อ ยี่สิบสี่ พอร์ตแบบนี้แล้วใช้ครบก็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 แพงครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับ เป็น ที พี Link นะแปดพอร์ตครับ เป็น สิบ กิกะบิต แปด พอร์ตนะครับ ในรุ่น ที แอล เอส เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด แค่ แปด พอร์ตตัวนี้ที่ผมบอกว่าแพงก็ประมาณหมื่นนิดๆแล้วนะครับ ก็ซื้อมาเอา NAS ต่อเข้าไปนะครับ ตอนนี้ NAS กับ Switch เราวิ่ง สิบ กิกะบิตได้แล้ว แต่เราก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ที่รองรับ สิบ กิกะบิตด้วยเช่นกันนะครับ ในเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นบอร์ดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะเป็น ProArt ของ ASUS เนี่ย มันมีช่องแลน สิบ กิกะบิตอยู่บนบอร์ดแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อทุกอย่างที่เป็น สิบ กิกะบิตเข้าด้วยกัน เราก็สามารถทำระบบเป็น สิบ กิกะบิตได้แล้วนะครับ หรือถ้าใครบอกว่าใช้คอมรุ่นเก่าๆหน่อยที่ว่ายังไม่มีพอร์ต สิบ กิกะบิตนะครับ ก็ซื้อการ์ดมาใส่นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับ การ์ดตัวนี้ก็ใส่ไปในช่อง พี ซี ไอ อี คล้ายๆกับที่เราใส่การ์ดจอนี่แหละ แล้วก็ต่อแลนเป็น สิบ กิกะบิตได้นะครับ และทีนี้ก็จะมีคำถามว่า อ้าว ถ้าเราไม่ซื้อไม่ใช้ สิบ กิกะบิตเนี่ย เราใช้ สองจุดห้า กิกะบิตได้ไหม เพราะมันถูกกว่า และบอร์ดมันก็เป็น สองจุดห้า กิกะบิตอยู่แล้ว บอร์ดทั่วไปในยุคนี้นะครับ คำตอบคือได้ครับ ไอ้พวกนี้มันก็วิ่ง สองจุดห้า กิกะบิตได้นะครับ สวิตช์ก็ถูกลงไปด้วยนะ แต่ความเร็วที่ได้ก็คือสุดที่ สองจุดห้า กิกะบิตนั่นเองนะฮะ แล้วมีหนึ่งคำถามว่า อ้าว ถ้าผมใช้เราเตอร์บ้านๆแบบนี้ไม่ได้มีตู้ network ไม่ได้มีอะไรอลังการแบบนี้ ผมจะใช้ สิบ จี แบบนี้ได้ไหม คำตอบก็คือได้เช่นเดียวกันครับ คือพอร์ตแลนหลังเราเตอร์ของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็น หนึ่ง กิกะบิต สองจุดห้า กิกะบิต และอาจจะมีแค่พอร์ตเดียวด้วยนะครับ ผมใช้วิธีนี้ครับ ก็คือเอา NAS เนี่ย ต่อเข้ากับสวิตช์แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ อ่ะ อันนี้คือ สาม อย่างที่มันจะเชื่อมถึงกันเป็น สิบ กิกะบิตนะครับ แล้วเราลากเส้นหนึ่งจากสวิตช์มา มาเข้าที่เราเตอร์เดิมของเราเพื่อที่จะรับอินเทอร์เน็ตไปใช้แค่นั้นนะครับ ดังนั้นมันไม่ต้องเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่นะครับ ไม่ต้องแบบว่าต้องไปหาเราเตอร์ สิบ กิกะบิตโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ เราเตอร์ที่มีเราเตอร์ที่ผู้บริการให้ให้ผู้ให้บริการให้มาเนี่ย ก็ใช้ สิบ กิกะบิตได้นะครับ เพียงแค่คุณซื้อสวิตช์มาต่อวงที่เป็น สิบ กิกะบิตของคุณนั่นเอง หรืออย่างในบ้านของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ไออุปกรณ์ หนึ่ง กิกะบิตเนี่ยก็ต่ออยู่ที่สวิตช์ตัวเดิมของผมตัวนี้นะแต่ที่มันไม่ได้ต่ออยู่นี่คือตอนนี้ผมรื้อบ้านอยู่มันก็เลยบอกว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ชั่วคราวอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นวง หนึ่ง กิกะบิตของผมนะครับ ธรรมดาทั่วไปก็ต่อเข้าเราเตอร์มา ทีนี้ไอ้สวิตช์ตัวนี้ สิบ กิกะบิตที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ย ผมก็เอาเส้นหนึ่งต่อเข้าเราเตอร์เพื่อรับเน็ตรับ ไอ พี รับอะไรมา แล้วอุปกรณ์พวกนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เป็น สิบ กิกะบิตที่ผมจะใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อันนี้ต่อไปห้องตัดต่อห้องนู้นนะ อันนี้ต่อไป เอ พี ต่อไปนู่นไปนี่นะครับ แล้วก็ต่อเข้า NAS ตัวนี้นี่อันขวาตัวนี้นะครับ Synology เรียกได้ว่าแต่ละปีนี้หน้าตาแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ สี่สองศูนย์ plus อันนี้ เก้าสองสาม plus นะตัวใหม่ตัวนี้นะมี เอส เอส ดี ข้างในแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความเร็วกันดีกว่าว่า สิบ จี เนี่ยจะเร็วได้สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็น setup ที่ผมใช้อยู่ในสตูดิโอนะครับ ซี พี ยู Gen สิบสอง บอร์ด ProArt ซึ่งบอร์ดตัวเนี้ยมีแลนสิบ กิกะบิตมาให้บนบอร์ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test speed กันดูนะครับ อันนี้ผมก็ map network drive นะครับ เข้ากับตัว NAS Synology ของเราได้แหละ แล้วก็ใช้ตัว Blackmagic Disk Speed Test นะครับ กด test ไปครับ นี่ครับ เก้าร้อย กว่า อันนี้เท่าไหร่ นี่ read read ทะลุพันไปแล้วนะครับ นี่ก็คือแบบว่า สิบ กิกะบิตตามที่ต้องการและหวังไว้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองก๊อปไฟล์กันนะครับ ใส่ตัวนี้ นี่ครับ ไปแล้ว แปดร้อย กว่าเมก เจ็ดร้อย กว่าเมก แล้วก็วิ่งอย่างนี้ยาวๆนะครับ ถามว่าทำไมมันได้แค่ เจ็ดร้อย ทำไมมันไม่เต็มหนึ่งกิกนะครับ ตรงเนี้ยผมใช้ test ด้วย เอส เอส ดี แค่ตัวเดียวนะครับ เอ็ม ทู ตัวเดียวมันเลยได้ประมาณนี้ เพราะว่าสเปค เอส เอส ดี มันมีมาประมาณนี้นะ ถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็ RAID เอาอะไรเอาแบบนี้นะครับ แต่นี้ผมอยากพูดอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเรื่องของสายแลนครับ อ่า จะเห็นว่าอันนี้มันโดนตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ คือสายแลนเส้นนี้ผมใช้อยู่ในสตูดิโอมาเป็นปีแล้วแหละ แล้วมันก็ถูกลากไปลากมาจนหัวมันยุ่ยี่หมดแล้ว วันนี้ผมเอามาเสียบ มันลิงก์ได้แค่หนึ่งจิก มันลิงก์สิบกิกะบิตไม่ขึ้น ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ มันอะไรยังไงวะ ก็เลยตัดหัวเข้าใหม่ ทั้งสองฝั่งก็ใช้ได้นะครับ ดังนั้นใครที่จะใช้ นอกจากที่บอกว่าคุณดูสายแลนไป Cat หกแล้ว คุณก็เข้าหัวดีๆด้วยนะครับ หรือว่าถ้าให้ดีก็เป็น Cat หก อี แล้วเข้าหัวดีๆไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ Cat หก อี มันไม่มี มันมี Cat หก เอ นะครับ หก เอ นะ not หก อี เออ ก็เนี่ยแหละเรื่องสายแลนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก๊อปเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ทันพูดอะไรก็ไฟล์นะครับ โฟลเดอร์เมื่อกี้เป็นโปรเจกต์เก่าผมเนี่ยแหละ ยี่สิบหก กิกนะครับ ก๊อปไปไม่นานนะครับ นาทีนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูเทียบเลยนะครับ ระหว่าง หนึ่ง กิกะบิต สองจุดห้า กิกะบิต สิบ กิกะบิต ดูซิว่ามันจะเร็วต่างกันแค่ไหนนะครับ กับการก๊อปไฟล์ลง NAS ตัวนี้นะครับ ถือว่าดี เมื่อกี้เราได้เห็นความเร็วในคอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสุดสุดมากๆนะฮะ ทีนี้อีกหนึ่งคำถามครับที่มีคนถามมาในคลิปผมบ่อยมากนะว่า เอ็น เอ เอส พวกนี้มันใช้กับมือถือได้ไหมนะครับคำตอบคือใช้ได้ครับ เนี่ยผมนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียง ผมก็เข้าไฟล์จาก เอ็น เอ เอส ได้ อืม เข้าได้ครับ นี่คือแอป Synology Drive นะครับ ก็คือเป็นแอปใหม่ของเขานั่นแหละ เมื่อก่อนเขาจะเป็น ดี เอส File ดี เอส อะไรทั้งหลายนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น Drive ตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งใช้ดีกว่าก่อนมากๆนะฮะ คุณดูไฟล์ดูอะไรได้นะครับ คือเปิดไฟล์ใน เอ็น เอ เอส ได้นะครับ ไม่ว่าจะต่อ Wi-Fi อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยู่นอกบ้าน คุณก็ใช้ Quick Connect ก็ได้นะครับ Synology เขามีบริการที่เป็นแบบว่าเข้าถึงจากนอกบ้านได้นะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ Public ไอ พี แบบนี้นะครับ หรือว่าอย่างของผมนะครับ ผมใช้ วี พี เอ็น นะครับ อันนี้เราก็ต้องมีเราเตอร์ที่รองรับเนาะ แต่บ้านผมใช้ MikroTik อยู่แล้ว ผมก็ วี พี เอ็น กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็เข้า เอ็น เอ เอส ผ่าน วี พี เอ็น นั่นเองนะครับ จะได้ความเร็วที่สูงกว่านะครับ เรียกได้ว่าพวกเช็คคลิปเช็คอะไรแบบนี้ที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับ คือดูได้ผ่านนอกบ้านได้สบายๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ สี่จี ห้าจี ของคุณแล้วว่าจะเร็วได้แค่ไหนนะ วี พี เอ็น นี่คือเร็วมากๆแล้วนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ
จากการที่ผมได้ลองระบบ สิบ กิกะบิตนะครับกับ เอ็น เอ เอส ของ Synology สำหรับการตัดต่อเนี่ยจริงๆก็ไม่เห็นความแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยแล้วกัน ระหว่างตัวที่เป็นตัดต่อในเครื่องนะครับกับตัดต่อใน เอ็น เอ เอส เพราะว่าการโอนไฟล์เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เมกะไบต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดต่อพวกคลิป โฟร์ เค ที่เป็น Blackmagic B-RAW เนี่ยอันนี้มันก็คือสบายๆและไม่มีปัญหาเนี่ยผมเลื่อนมันก็ปืดปานนะครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับของตัว เอ็น เอ เอส ดี เอส เก้าสองสาม เนี่ยใครสนใจก็ผมได้ทำ full review ไว้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูที่คลิปนี้ได้นะครับ
เมื่อกี้เรามีคนสรุปความคิดเห็นให้แล้ว ซึ่งนั่นก็คือ magi นั่นเองนะครับ ใครอยากจะดูส่วนอื่นที่ไม่ใช่ สิบ จี ที่แบบว่าเป็นลองเล่นอย่างอื่น ลองไปดูคลิป magi ได้นะครับ แต่วันนี้เรามาสรุป สิบ จี กับ เอ็น เอ เอส Synology ตัวนี้กันก่อน อย่างแรกเลยนะครับ มันแทบไม่ต่างจากตัดในเครื่องเลยจริงๆครับ อย่างที่แม็กว่าเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ตัดใน เอ็น เอ เอส มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ เอ็น เอ เอส ตัวเก่านี่เป็น สี่สองศูนย์ แล้ว ตัวนั้นอะเวลาโหลดไฟล์ เวลาแบบเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วทุกอย่างมันโหลดอะมันก็จะมีอืดๆหน่วงๆบ้างนะ แต่ตัวนี้คือเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างจาก เอส เอส ดี ที่เสียบเป็น ยู เอส บี เป็นอะไรหรือ เอส เอส ดี ในเครื่องแล้วอ่ะ คือดีแบบดีมากๆเลย และอีกหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันต่างจากรุ่นก่อนก็คือในตัว ดี เอส เก้าสองสาม Plus เนี่ย มันสามารถทำ เอส เอส ดี เป็น Volume ได้แล้ว คือของเดิมอ่ะ เอส เอส ดี ใน Synology อ่ะ มันทำได้เป็นแค่ Cache นะครับ ก็คือ Cache จาก Disk อีกทีนั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยมันเป็น Volume คือเป็นแบบว่าที่เก็บข้อมูลจริงๆได้แล้วนะครับ ทำให้มันได้ประสิทธิภาพที่ดีแบบนี้คือแบบว่าใครที่บอกว่า เอส เอส ดี Storage เลยผ่าน เอ็น เอ เอส คือตัวนี้ทำได้แล้วนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นก็คือเรื่องของการก๊อปไฟล์ครับ แน่นอนอย่างที่เห็นไปแล้วไอ้ช่วงที่ผมขึ้น test เทียบกันมันเร็วกว่าหนึ่งกิกะบิตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถึงว่ามันจะไปตัน เอส เอส ดี แต่ตรงเนี้ยมันก็มีทางออกอย่างหนึ่งก็คือก็เอา เอส เอส ดี ไป RAID ซะหรือไปทำ storage รวมไปว่าให้มันใช้งานร่วมกันได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะแต่ที่ผมลองเนี่ยมันเป็น เอส เอส ดี แค่หนึ่ง drive เท่านั้นนะครับคือแค่ เอ็ม ทู แผ่นเดียวเท่านั้นนั่นเองนะแต่ก็โดยรวมถือว่าประทับใจและดีมากๆและขอขอบคุณ Synology มากๆที่ส่ง setup นี้มาให้ผมได้ใช้นะครับแล้วก็เนี่ยได้ใช้ในชีวิตประจำวันคือแบบว่าทุกงานผมก็ตัดบนนี้อยู่แล้วนะครับถือว่าได้ใช้งานจริงสำหรับ setup นี้สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ
เอาเช็คก่อน
Sound check เฉย